เมื่อหมอลำถูกนำมาทำให้เป็นสากล จึงเกิดเป็น The Paradise Bangkok วงดนตรีที่พาหมอลำไทยไปไกลทั่วโลก The People Music The Paradise Bangkok หมอลำ International Band พลังของหมอลำไทยที่ถูกเล่าผ่านเสน่ห์ของการผสมผสานและความแตกต่าง ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีเพียงวงไทยไม่กี่วงเท่านั้นนะครับที่ได้มีโอกาสไปบรรเลงบทเพลงของตัวเองเนี่ยบนเวทีอันเก่าแก่ของประเทศอังกฤษอย่าง Glastonbury Festival ครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือวงที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับ The Paradise Bangkok หมอลำ International Band วงที่พาให้หมอลำไปไกลถึงอินเตอร์ครับ จุดเด่นของ Paradise Bangkok นะครับคือการนำเอาดนตรีพื้นบ้านอย่างหมอลำที่มีเครื่องดนตรีอย่างพิณและแคนเนี่ยมาใส่ความเป็นสากลลงไป ไม่ว่าจะเป็นทำนองของเบสหรือว่าจังหวะของกลองที่ถูกนำมาผสมให้เข้ากับการนำของพิณและแคนเนี่ยจึงทำให้บทเพลงของ Paradise Bangkok นะครับที่เป็น instrumental หรือว่าดนตรีบรรเลงซะส่วนใหญ่เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมของความเป็นหมอลำเอาไว้ The Paradise Bangkok หมอลำ International Band นะครับเริ่มต้นขึ้นจากไอเดียของณัฐพลเสียงสุคน หรือเราอาจจะรู้จักเขาในนาม DJ มาร์คไซนั่นเองครับ ซึ่งเขาได้เล่าว่าก่อนที่จะเป็นวง Paradise Bangkok เนี่ยนะครับชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อของปาร์ตี้ DJ ที่คุณมาร์คไซจัดในช่วงปี 2009 ครับ และในตอนนั้นนะครับคุณมาร์คไซก็ได้เอาแผ่นเสียงหมอลำและลูกทุ่งเก่าๆเนี่ยมาเปิดในงาน เพื่อชี้ให้เห็นคุณค่าและเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในนั้นครับแล้วปาร์ตี้ Paradise Bangkok นะครับก็ถูกจัดอยู่ทุกๆ 2-3 เดือนเป็นระยะเวลากว่า 3 ปี ก่อนที่คุณมาร์คไซเนี่ยจะรู้สึกว่านอกจากจะเปิดแผ่นเสียงแล้วเนี่ยเขาอยากให้ศิลปินผู้อยู่เบื้องหลังผลงานในแผ่นเสียงเหล่านั้นนะครับมาเล่นสดๆให้ฟังในงานปาร์ตี้ Paradise Bangkok ด้วยครับซึ่งศิลปินลูกทุ่งและหมอลำที่เคยมาเข้าร่วมนะครับก็มีตั้งแต่ดาวบ้านดอนศักดิ์สยามเพชรชมพู พิมพ์ใจเพชรพานชัย ขวัญจิตศรีประจันเย็นจิตพรเทวี และอังคนางคุณชัย ทีนี้นะครับพอมีศิลปินที่จะมาเล่นสดในงานเนี่ยก็ต้องมีวงดนตรีที่จะมาเล่นควบคู่ไปกับศิลปินเหล่านั้นด้วยครับจึงได้มีการฟอร์มวงนะครับแล้วก็รวบรวมนักดนตรีเนี่ยมาเล่นในงาน Paradise Bangkok ครับซึ่งคุณมาร์คไซครับก็ได้มีโอกาสพบกับหมอแคนรุ่นเก่าอย่างอาจารย์ไสวแก้วสมบัติในงานของดาวบ้านดอนครับก่อนจะพบกับอาจารย์คำเม่าเปิดถนนหมอพินผู้ได้ฉายาว่าเป็นจิมมี่เฮนดริกซ์ of พินในงานของศักดิ์สยามเพชรชมพู จากนั้นก็ได้ชวนคุณปั๊มนะครับมือกีตาร์จากอพาร์ตเมนต์คุณป้าเนี่ยมาเล่นเบสแล้วก็คุณปั๊มเนี่ยก็ได้ไปชวนคุณอาร์มนะครับมาบรรเลงจังหวะกลองให้ครับ จากเดิมที่ตั้งขึ้นมาเป็นวงที่เล่นสดในงาน Paradise Bangkok ใช่ไหมครับ พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ขึ้นมาด้วย จึงได้ตัดสินใจนะครับที่จะเอาชื่อปาร์ตี้นะครับมาเป็นชื่อวงด้วยเลย จนกลายเป็น The Paradise Bangkok หมอลำ International Band นั่นเองครับ และพวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้มแรกอย่าง 21st Century หมอลำนะครับมาในปี 2014 ที่มีเพลงเด่นๆ อย่าง Studio ลำเพลิน และโชว์วงหมอลำ International นะครับ ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มที่ 2 ที่ชื่อว่า Planet ลำที่มีเพลงอย่าง The Adventures of สินไซ และน้ำตกมาในปี 2016 ครับ และอัลบั้มล่าสุดอย่างอารยะลำที่เพิ่งปล่อยออกมาในปีนี้ครับ และในระหว่างนั้นนะครับพวกเขาก็ตระเวนทัวร์ไปทั่วเลยครับ ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ไปไกลถึงยุโรปเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะครับ โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ หรือว่าจะเป็น Glastonbury ในประเทศอังกฤษครับ นับเป็นเรื่องเหลือเชื่อเลยนะครับ ที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้นำเอาดนตรีพื้นบ้านเนี่ยมาปัดฝุ่นนำไปผสมผสาน ทดลอง และสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ แต่ก็ยังคงเสน่ห์เดิมไว้อย่างสวยงามครับ และนั่นคือเรื่องราวของ The Paradise Bangkok หมอลำ International Band นะครับ จริงๆ ยังมีหลายเรื่องที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เขาได้รับจากการทัวร์ทั่วโลกนะครับ แนวคิดการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ หรือจะเป็นการปรับตัวเข้าหากันของคนในวงเองเนี่ย แต่ว่าการที่จะให้ผมมาเล่านะครับ คงไม่สมจริงเท่ากับการที่พวกเขาเนี่ยมาเล่าจากปากของพวกเขาเองครับ ดังนั้นนะครับสามารถติดตามเรื่องราวของ The Paradise Bangkok เนี่ยต่อได้ในรายการ The People เร็วๆนี้ที่ The People ครับ และถ้าเผื่อท่านผู้ชมนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะลองฟังพวกเขาแบบสดๆดูบ้างเนี่ยผมขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่งาน The People Concert Series Make Music to Inspire Less is More ที่ The Paradise Bangkok หมอลำ International Band นะครับจะมาเล่นสดๆแบบ Exclusive ให้เราได้ฟังกันที่ Glowfish สาทรครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจเรื่องราวแบบนี้อีกเนี่ยสามารถติดตาม The People Music ได้ในทุกแพลตฟอร์มของ The People นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ